วัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว Camry ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาส่องเบรกนะครับ ผมนี่จะเป็นเพิ่งเปลี่ยนมานะครับทั้งจานแล้วก็ ผ้าเบรกนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ สีแดงๆนะ เปลี่ยนมาทั้ง4ชุดเลยนะหน้า2หลัง2จานหน้า2ผ้าเบรกหน้า2จานหลัง2นะครับ นู่นนะเดี๋ยวไปถ่ายดูนะครับก็ ค่ายนี้นะค่ายนี้ อันนี้หลังนะอันนี้เป็นล้อหลัง นี่ครับค่ายนี้ ใช่ TRD หรือ trw <laughs> ไม่ชัวร์นะประมาณนั้นแหละ ก็ตอนนั้นน่าจะเปลี่ยนมาถ้าจำไม่ผิดประมาณ 5-6 พันป่ะถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าเปลี่ยนมาประมาณ ปีนึงละเกือบปีละนะครับ นะ ก็ถามว่าใช้ดีไหมโอ้ก็ หนึบดีนะครับเบรกแล้วหนึบดีนะครับทั้งจานแล้วก็ผ้าเบรกสวยเลย นะครับ
อ้าวใช่แค่บอกว่าเมื่อก่อนจำรถเราไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้จำได้เพราะเสาอากาศ
อันนี้ก็จะเป็นล้อหน้านะครับ ก็ มั่นใจได้ครับตอนนี้จริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนแพงนะครับหรือจะเดิมๆก็ได้เนาะ เดิมๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะแบบอัปเกรดแต่งขึ้นซะหน่อยนะครับอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ระยะเบรกดีเบรกหนึบนุ่มนะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญที่ผมจะบอกก็คือมันไม่มีเสียงดัง ของเดิมเนี่ยผมเปลี่ยนอะไรนะของแพงเลยอะ ไปเปลี่ยนแถวกิ่งแก้วอะนะครับค่ายแถวนั้น หมดไปหลายบาทเลยนะครับแต่เบรกดัง เวลาเบรกนี่หรือเวลาถอยนี่ก็ดังนะครับเบรก เหมือนผ้าเบรกมันสีอยู่หรือไม่ชัวร์นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ ผมถอดทิ้งเลย นะครับถอดจานทิ้งถอดผ้าเบรกทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใส่ใหม่แค่นั้นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรนะแต่ว่าเราแก้ไขได้แล้วเราก็ จบที่สีเขียวๆครับผมใส่อันนั้นแผ่นเขาจะสีเขียวนะ ที่ใส่จำยี่ห้อไม่ได้ ลืมละเพราะว่าก็เปลี่ยนทิ้งไปแล้วแต่แพงกว่านี้แน่นอนนะครับ นะแพงกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็อันนี้ก็แนะนำนะถ้าใครสนใจนะครับ หน้าหลังเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็หลังซ้าย
เอากันด้วย
ลองดูนะครับ จะลอง จัดทั้งชุดเลยจาน 4ใบแล้วก็ ผ้าเบรก4ชุดนะครับ หน้าหลัง ลองดูนะครับ แนะนำนะครับ ชาว Camry acv40 ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการเลือก สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ